วันนี้เราก็จะมาถ่ายรูป เป็นภาพวาดนะคะของเรื่อง Frozen ค่ะ อันนี้เราจะวาดแบบอันนี้เป็นแอนนา อันนี้เป็นเอลซ่านะเราวาดผิดพลาดนิดนึงนะคะ ไม่ได้มีแบบแต่ว่าวาดผิดพลาดมากเลย ตรงนี้ลูกตากับปากวาดผิดค่ะ มือก็เกือบถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดโอลาฟกันค่ะ แต่ว่าเราจะวาดทั้งตัวนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัดเส้นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เมื่อว่าเสร็จตอนไหนเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะเป็นโอลาฟนะคะ เราตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดลงสีเสร็จแล้ว ก็จะให้ดูภาพเต็มๆของเขาเลย แล้วเสร็จแล้วก็จะให้ดูภาพตัวการ์ตูนนะคะ ที่เราวาดเอาไว้ เป็นตัวการ์ตูนคล้ายๆตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ว่าจะระบายเสร็จแล้วสีจะออกมาเป็นยังไง ค่ะ แล้วก็ระบายเสร็จแล้วนะ ดูสิขอแสงหน่อยได้ไหมอะ
ขอแสงขอแสง
แป๊บนึง
ขอแสง
เราระบายเสร็จแล้วเห็นชัดมากเลยสีสดนะคะ เราจะระบายไม่เหมือนกับโอลาฟนะ ก็จะเป็นแบบนี้สีแล้วว่าเราระบายได้สวยมากเลย เราก็วาดภาพได้คล้ายๆนะคะ สีเราใช้ของ สีเขาเรียกว่าสีอะไรนะ เขาเรียกว่าส
สีไม้คอลีน
ี อะไรนะ
สีตาแอมเปโป
มาสเตอร์มั้ง เนี่ยนะจำไม่ได้สีอะไร โอเค น่าจะมาสเตอร์อะ สีตามาสเตอร์ นี่เราใช้แค่12สีนะ ก็สวยมากเราว่าเราวาดภาพได้สวยมาก แล้วก็ต้องชมตัวเองเข้าไว้นะคะ ไม่งั้นเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ดีอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราวาดเอาไว้กันนะคะ มีอยู่3ภาพด้วยกัน เดี๋ยวจะมาดูกันเลยค่ะเราขอเปลี่ยนเป็น2รูปนะคะ เพราะว่ารูปที่3มันถูกฉีกขาดออกไป เดี๋ยวจะมาดูรูปที่1กันเลยค่ะ นี่ค่ะรูปที่1นะคะ คือเทวทูตนางฟ้าของต้นสตรอเบอรี่ค่ะ นี่เราวาดเองเลยนะ มีชื่อเขียนด้วยไอซ์ นี่นะคะ สวยไหม หน้าตาน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
มีสุดติ่งกระดิ่งหมา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปจะเป็นสาวเปรี้ยวอะไรแบบนี้นะคะ นี่เราวาดเอง
เฮ้ย
นะคะ มีชื่อด้วยเห็นไหม
ออกดี
นี่
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย